โอ้สวัสดีเช้าอันแสนสดใสวันพุธใช่ไหมนี่คือรูปที่สองผู้ชาย แต่นี่ผมวาดผิดไง วันนี้ผมก็มาไม่ทันเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้น่าจะเลยเก้าโมงมาสักสี่ห้านาทีแล้วก็ไม่รู้อะแต่ถ้าอาจารย์ยังไม่มาก็ถือว่าทัน เพราะฉะนั้นเรายังมีลุ้นครับว่าเราจะมาทัน อาจารย์ยังไม่มาถือว่าทันครับผม แล้วอาจารย์ไปไหนเนี่ย
ยกขา
ใช่เหรอ อยู่กับเสียกิจจัด MacBook
ไม่มีตังค์แล้ว
นี่ถามได้นะเผื่อคนในคอมเมนต์กูใช้เป็น แต่ไม่มีคอมเมนต์นะ <laughs> สรุปแล้ว อาจารย์ยังไม่มา ถือว่าเนี่ยผมมาทัน ก็เลยลงมาหาอะไรกินก่อน อร่อยขนมปังเนยนมเหมือนกูทำเลย ผมลืมไปผมงอนพวกคุณอยู่ พวกคุณดูอะจะไม่เตือนให้ผมทำงานการบ้านแอนิเมชันดีนะ เมื่อคืนคิดออกไม่งั้นไม่ได้ส่งละโอ้เฮ้ย ไอ้หนม ไอ้หนุ่มไว้ อาจารย์ครับผมมีแล้วไม่เอาผมเฮ้ย โอ้โห
ใจแหละ
ผมขอเปลี่ยนเป็นดินสอแทนได้ไหมผมไม่มีดินสอ
สามเลยแหละกลัวแก่
อาจารย์ครับ มันวาดเทอมมันวาดแค่ครั้งเดียวไม่ใช่เหรอ
ผิวเหลืองเหมือนพวกเรา
อ้าว
แล้วก็ริ้วรอ้ยก็เป็น
โอ อาจารย์ให้ดินสอผมมา
ดำๆเข้มๆเท่าแขนนั่นแหละ
แต่แต่ไม่มีไส้ อาจารย์ครับผมมีดินสอแล้วตอนนี้
ไม่มีไส้
อาจารย์ให้ดินสอที่ไม่มีไส้ผม
ตลอดชีวิต
นี่ครับ อาจารย์ลองบีบด้วย
สำหรับอาจารย์มีดกรีดมึง ไปดรอปแล้วเทอมหน้ามาลงใหม่
โอ้แค่ไม่มีดินสอเนี่ย ไปดรอปเลยเหรอ
ไม่มีไส้ที่สองไปดอก
แอบสรุปไม่มีหมึก
แล้วก็
การวิพากษ์
จะได้จุดตรงนี้นะ
อ่า
จุด mark ตรงกลางคอตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอาผู้ชายก่อนหรือผู้หญิงก่อน
ว่าไป ไม่ให้มันใหญ่มันจะกะยาก
เอาหญิงก่อนแล้วกันเนาะโอเค
พูดก็มีเหตุผล
ครับถ้าผู้หญิง
เออผมก็เลยบอกให้เอาเล็กๆก่อน
อ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่ นี่ไปดูหน่อยดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูผลงานหน่อยโอ้โหอันนี้อาจารย์เริ่มวาด อาจารย์ลองเริ่มวาด ผู้หญิงโลกไหนเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ต้องเหมือนเทมาเหมือนเราไง
จาก M เจ็ดสิบแปด
น้ำไปตรงไหนอ่ะอันนี้ไหล่กว้างขนาดนี้ต้องยกเวท
ไม่มีความสมดุล
มันก็จะแบบว่าหลับอะไรเงี้ย แล้วก็แบบนอนในห้องเรียนอะไรเงี้ยมัน <laughs>
เล็งเลยอะ
โอ้ผลงานไปดรอปไป
โอ้โห
ของผมมาของผมมา โอ้โหว่าตั้งนานไอ้แม่
เรียกว่า
ไม่มี
ไททัน
เดี๋ยวนี้มันเถื่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีคอมเมนต์ไหมว่าผ่านละกูผ่านละ นี่คือรูปแรก ผู้หญิง นี่คือรูปที่สองผู้ชาย ตอนนี้ผมวาดผิดไง ก็เลยวาดใหม่
ทำไปแต่ทันหกสิบเมตร
เป็นไททันหกสิบเมตรแทน ก็เลยวาดใหม่อีกรอบหนึ่ง
อ๋อของ
ก็โอเคนี่ดูของเพื่อน
ของกูนี่ตัวสี่ของกูนี่ตัวสามเมตรแต่ปอมปอม
นี่
ไม่เอาเอาปมด้วยตัวเองที่
แต่แขนแขนแบบว่า
ที่ที่เจอมาไง
สุดยอดจริง
เอามาเติมไงเอาปมด้วยตัวเองที่ตัวเองเคยเจอมา
ตอนวาดนี่คิดอะไรไว้
แล้วก็มา
เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็เรียนเสร็จแล้ววิชาแอนิเมชันอย่างที่บอกไปว่าวันนี้มีเรียนวิชาเดียว แล้วก็จะกลับละ ไม่รู้ว่าจะได้ทำงานต่อหรือเปล่าใช่ไหมเพื่อน โอ้
คุยกับใครอ่ะ
กูมีเพื่อนในโลกจริง
มึงคุยกับใคร
กูมีเพื่อนใน
มึงคุยกับใคร
กูมีกูมีแต่เพื่อนในจินตนาการ
ใคร
กูมีเพื่อนในจินตนาการ
เยส ถามว่า มึง คุยกับใคร
แอนิเมชันวันนี้ที่เรียนวันแรกนี้เขาให้เรามาวาดภาพ anatomy ร่างกาย
อย่า
การวิพากษ์วิจารณ์ให้มันสมส่วนไง แค่นั้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวก็
แล้ววาดออกมาสมส่วน
ก็อย่างที่อย่างที่ทุกคนเห็นนะอันนี้ก็วาดไททันวาดที่อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยกูไม่ใช่ไททันกูเอเลี่ยน
เออ
พวกมึงอะไททันไอ้เหี้ยบึกชิบหาย
เออเขากูไททันเออแต่มันวาดยากไง
ไหนไหนไหนไททันในมึง
กูว่าสไตล์กูไม่เหมาะกับการวาดมนุษย์เลย
ก็มึงก็ไป drop ดิเหมือนที่อาจารย์บอก
ไม่เอาไม่ดอก มึงเคยคิดไหมว่าคนดูเขาได้เหี้ยอะไรบ้าง
ได้นี่ได้เต็มๆเลย
ได้อะไร
ได้ความสนุก นี่
ไหลต้องโยกบ้างเหรอวะไอ้เหี้ย
ไหลยกเหรอขำไหลยก
กันไงกันไง
ขำตัวโยกเหรอ
นิดหน่อยก็เอา
โอเคครับ
คงคงขำ
เจอกัน tomorrow.